โอ้บ้านสวยดีดิฉันขอซื้อละกันนะ ราคา 5 ล้านบาทครับผมไม่ทราบว่าจะจ่ายยังไงดีครับ ถ้าทางรวยอย่างนี้จะต้องจ่ายเงินสดแน่ๆเลยนะเนี่ยโถูกใช้ได้งั้นฉันขอผ่อน 30 ปีแล้วกันฮะทำไมไม่จ่ายเป็นเงินสดอ่ะนี่คุณอยากจะเสียดอกเบี้ยขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> นายไม่รู้อะไรซะแล้ว ที่ฉันอยากจะผ่อนบ้านเนี่ยเพราะฉันต้องการ leverage ยังไงเล่ามันคืออะไรอะ leverage คือเทคนิคการเพิ่มผลตอบแทนและความเสี่ยงของการลงทุนด้วยเงินกู้ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเกิดฉันซื้อบ้านราคา 5 ล้านบาทด้วยเงินสดเนี่ยฉันอาจจะซื้อได้แค่หลังเดียวอ่าฮะแต่ถ้าเกิดฉันซื้อด้วยเงินกู้แบบวางเงินดาวน์ 10% เนี่ยฉันก็จะซื้อบ้านได้ทีเดียว 10 หลัง สามารถปล่อยเช่าแล้วก็เก็งกำไรพร้อมกันได้ 10 หลังเลย ผลตอบแทนเพิ่มเป็น 10 เท่าอ่ะซึ่งต่อให้หักค่าดอกเบี้ยออกไป ผลตอบแทนก็ยังจะดีกว่าการซื้อด้วยเงินสดอยู่ดีอะนะจริงดิผลตอบแทนเยอะกว่าหุ้นอีกแล้วเนี่ยและเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนรวยไม่ซื้ออสังหาด้วยเงินสด